ก้าวไกลคนลงอยู่ 25,000 มั้ง
Jerry Chase.
นายอาร์มโปรโมทไปตื่นมา 40,000 กว่า น่ากลัวจริงๆช่องนายอาร์ม น่าจะชอบ skin นี้อะไรวะ ไม่เข้าใจมันเหมือนกัน มันจะกด 3S มาทำไมวะถ้าเกิดว่ามันจะเล่น skin เนี้ยผมไม่ก่อน ไออาร์ตแล้วทำไมมึงไม่ออกรับแขกกูถามจริง oh my god มึงมอง map เป็นไหมเนี่ยอาร์ตฮะมึงมอง map เป็นไหม ไม่ทันละไม ความหวังของมวลมนุษยชาติจริงๆแมวไม่เก็บเพราะว่าแมวรอดักตีอยู่ครับ ขอยาคนนี้ก่อนนะ โอเคสวย ประตูนี้ต้องพังทุกคนประตูนี้ต้องพังสำคัญมาก ถ้าไม่พังอ่ะเล่นยากทีหลัง อ๋อหมวกแดงหมวกแดง อะไรวะ
Watch out for mouse traps.
โอ้โหยากมากมาก ก็ยังถึงตอนนี้ก็ยังงงอยู่ อุ้ยชีสเล่นยากเนี่ย
Move out and grab the cheese.
เอาพลังของพระเจ้ามอบพลังให้เฟรมด้วย น่าจะได้เป็นยาดีๆอย่างยาเกาะเอ้ย ว้าวสุดยอดมากอาร์ตหนีสิครับรออะไร ไอ้เชี่ยปิงเอาไปก่อน แม่งปิงอ่ะ
A mouse has been tied to a rocket.
อู้สวย อุ้ยโอ้ damage 3,000ซ้อน
A mouse has been rescued.
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโทษทีนะโทษทีโทษที อ๋อหมดแล้ว ไอ้ยาสุ่มบัฟอย่างนี้มันน่ากลัวจริงๆทุกคนให้ตายเถอะ
Thanks.
ถ้าแมวเล่นเฟรมเดี๋ยวโอ้อันนี้โดนชิบหายละ โอ้แมวมันเข้มจัดมาก
Caught.
ไอ้อาร์ตเร็ว อาร์ตทำประโยชน์สักอย่าง
A mouse has been tied to a rocket.
อาร์ตคุณคิดแปลงร่างอยู่อาร์ตคุณคิดเล่นไม่ได้อาร์ต ไอ้อาร์ตมันทำอะไรบ้างวะเนี่ย
A mouse has been rescued.
อืม โอเค อาร์ตแมวไปอาร์ตแมวไป
A wedge of cheese has been pushed through.
โอ้ยยาก
A mouse has been caught. A mouse has been tied to a rock.
ดันก้อนซ้ายก่อนครับคุณคิดดันก้อนซ้ายเลย อาร์ตไปดันเร็วอาร์ตไปดันเร็ว
A wedge of cheese has been pushed through.
เซตเลยคุณคิดเซตเลยครับเซตเลยหยิบมาเซตเลย
A mouse has been caught. A mouse has been tied to a
อื ม
A mouse has been caught.
อาร์ตอะไรของเนี่ย อาร์ตวางกับดักก่อนทีนึง อาร์ตอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาช่วยเลยอาร์ตช่วยเลยช่วยเลยช่ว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 ย
A mouse has been rescued.
หนีเลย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 โอ้ ไอ้ยังนึกว่าลูกกอล์ฟแมวโอ้โหตกใจใช่ไหม ไอ้เชี่ยกับดัก ไม่เปิดได้กับดักตอนนี้ กับดักน่าจะคูดาวอยู่แหละ เดี๋ยวเฟรมเซตดีกว่าผมคิดเฟรมเซตปลอดภัยก่อน
A wedge of cheese has been pushed through.
เขาไม่มีนักสืบเราเล่นยากอยู่ครับแมวมันค่อนข้างโจรง่ายนักสืบมันเร่งได้อุ๊ยผิด
A mouse has been
ไอ้เชี่ยโคตรสวย แมวไม่มีโล่แมวไม่มีโล่ อาร์ตอาร์ตมึงรออะไรอยู่โอ้ my god โอเคเดี๋ยวเรารอเซตชีสก้อนนี้ด้วยน้องใช้ชีสสองก้อนไม่งั้นเลย ก็ตายตายก็ตายจ้าโอเค โอเค สวย โอ้โหมันซ้ำกระต่ายตายอีกอะโอ้มันเล่นหนักจริงเว้ยแมวตัวนี้ เฮ้ย มันไม่โดดดิสอาร์มเพราะมีโล่อยู่โอ้ my god
A mouse has been caught.
โอเคอาร์ตอะไรของมึงเนี่ยดีนะมึงไม่ทำเพื่อนตายโอ้ my god ใช่ไหมเนี่ยอาร์ตใช่ไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยสวยเลยสวยเลย เดี๋ยวโยนยัดแมวปั๊มเวลก่อน โอ้ยเกือบตาย โอ้ ตึงตึงมากจริงเกมนี้ตึงตึงหนักมากจริง แมวมันน่ากลัวมาก มันพีชีพยังไงเกือบพาเพื่อนตายหมดเนี่ยไออาร์ตมันพีชีพ